เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ครับ
เรายังคงอยู่กันที่รายงานการสรุปของผู้เล่นในแต่ละทีมนะคะ
ครับ
ทั้งผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ผู้เล่น 5 ตัวแรกค่ะ ที่จะลงทำการแข่งขันใน Disney World ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และสำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันอย่างต่อเนื่องในฝั่งตะวันตกค่ะ ต่ออีก 13 ทีมค่ะ
ครับ
เริ่มกันที่ทีมอันดับ 13 ค่ะ Phoenix Suns
สำหรับ Phoenix Suns นะครับมีรายงานเข้ามา 3 คนครับ คนแรกนี่คือเคลลี่อูเบรจูเนียร์ครับ คนนี้เนี่ยเอ็นหมอนรองกระดูกฉีกครับในช่วงเดือนมีนาคม ก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขัน และล่าสุดเนี่ยนะครับทีมแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาประกาศแล้วครับว่าเขาจะทำการฟื้นฟูต่อเนื่องครับ ไม่สามารถทำการแข่งขันในศึก Disney World ได้ แต่เขาก็จะร่วมทีมไปครับ ไปร่วมเชียร์ไปร่วมให้กำลังใจเพื่อนที่ทำการแข่งขันครับ คนที่2เนี่ยคือเดวินบุ๊กเกอร์ครับ ก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยตัวเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยเขามีปัญหาบาดเจ็บที่สะโพกครับ แต่ในช่วงที่ลีกระงับการแข่งขันแบบนี้ก็เชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมแน่นอนครับในศึก Disney World คนที่3ครับเซนเตอร์ draft อันดับ1ครับอย่างเดียงเดรเอตันครับ
ค่ะ
ก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับแต่ล่าสุดเนี่ยไม่มีรายงานเพิ่มเติมครับก็แสดงว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมครับในศึกที่ Disney World ในครั้งนี้ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ ในช่วงที่ลีกระงับการแข่งขันค่ะ
ใช่
ผู้เล่นก็สามารถได้พักนะคะ แล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะสำหรับ
ถูกครับ
Phoenix Suns ค่ะ ปีนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าเขาจะเข้า Play Off หรือไม่เข้า Play Off นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกของเขากันค่ะ เริ่มกันที่ backcourt นะคะสำหรับ 2 การ์ดค่ะลิกกี้รูบิโอกับเดวินบุ๊กเกอร์และในส่วนของ frontcourt ค่ะสำหรับ2 forward นะคะมิเคลบริจิตกับดาริโอซาริชค่ะ และสำหรับเซนเตอร์แน่นอนค่ะดิอังเดรเอตันนะคะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเจ้าตัวด้วยนะคะ ถ้าเกิดยังไม่พร้อมเนี่ยก็น่าจะเป็นแอรอนเบนค่ะ เราไปต่อที่ทีมอันดับ 12 ค่ะ San Antonio Spurs
สำหรับ spurs เนี่ยครับมีรายงานเข้ามา 2 คนครับ คนแรกนี่คือดรามาคัสออริชครับ คนนี้นี่คือเป็นตัวหลักนะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถทำการแข่งขันต่อไปได้ครับ เพราะว่าเขาตัดสินใจผ่าตัดเอ็นหุ้มข้อไหล่ขวาครับ หรือที่ภาษาบ้านเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
rotator cuff ไออาการอันนี้เนี่ยนะครับเวลาเขายกแขนขึ้นมาเนี่ยมันจะแปรบแปรบตลอด ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเล่นเกมบุกเนี่ยมันจะมีผลกับเขาครับ จริงๆอาการอันนี้เนี่ยรบกวนเข้ามาตั้งแต่ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับ พอเข้าสู่ปี 2020 เนี่ยเจ้าตัวก็ต้องฝืนเล่นมาโดยตลอด และพอลีกระงับการแข่งขันเนี่ยสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจครับโอเคผ่าตัดเลยดีกว่า พอเข้าสู่ฤดูกาลหน้าเนี่ยเจ้าตัวจะได้พร้อมครับเพื่อลงทำการแข่งขันตั้งแต่เกมแรกเลย คนที่2ครับนั่นก็คือรอนนี่วอลเกอร์ครับก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยเขามีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาตอนล่างครับแต่ในช่วงที่ลีกระงับการแข่งขันแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนครับเชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยหายดีครับแล้วก็พร้อมสู้ศึกใน Disney World ให้กับ spurs อีกคนหนึ่งในส่วนที่เหลือของทีม spurs เนี่ยครับก็ยังไม่มีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานครับ
สำหรับฤดูกาลนี้ค่ะมิเน่ถือว่าเป็นฤดูกาลที่เหนื่อยจริงๆนะคะสำหรับ
เหนื่อยจริงๆครับ
San Antonio Spurs ค่ะ พวกเราค่ะแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราค่ะก็อยากจะให้ spurs เนี่ยทำลายประวัติศาสตร์ของ NBA นะคะ ถือว่าเป็นทีมที่เข้าเพลย์ออฟได้ติดต่อกันถึง 23 ครั้งอะแต่ดูแล้วก็ เหนื่อยเหมือนกันนะคะสำหรับฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่
ยากเหมือนกันครับ
23 ของ spurs ที่จะเข้าเพลย์ออฟติดต่อกันนะคะ ทีนี้เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกของทีมกันค่ะสำหรับ backcourt ค่ะ 2 การ์ดเนี่ยเดชอนเต้เมเร่แล้วก็บินฟอร์บนะคะ ส่วน frontcourt ค่ะ2 forward เนี่ยเดมาเดโรซาแล้วก็เทรไลส์ส่วนเซนเตอร์ค่ะยาคอบเพอร์เทลเรามาต่อกันที่ทีมอันดับที่ 11 ของฝั่งตะวันตกค่ะ นั่นก็คือ Sacramento Kings
สำหรับ Sacramento Kings นะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บ1คนครับนั่นคือ Marvin Bagley the Third ครับคนนี้เนี่ยมีปัญหาบาดเจ็บที่เท้าซ้ายครับจังหวะที่ rebound เกมที่เจอกับ Timberwolves ในช่วงเดือนธันวาคมครับหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็สามารถลงทำการแข่งขันได้อีกประมาณ4เกมครับแต่อาการของเขาเนี่ยมันไม่ดีขึ้นหลังจากนั้นนี่ก็พักยาวครับจนกระทั่งลีกเนี่ยระงับการแข่งขันแต่ล่าสุดครับโค้ชของทีมครับอย่างรุกวอลตันเนี่ยบอกว่าอาการของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับครับดังนั้นเนี่ยเขาน่าจะเข้าสู่การแข่งขันที่
ค่ะ
Disney World ได้แต่น่าจะเป็นบทบาทสำรองและก็มีจำนวนในการลงสนามเนี่ยค่อนข้างจำกัดอันนี้เรามาติดตามครับแต่เชื่อว่าอาการฟื้นตัวของเด็กหนุ่มแบบนี้เนี่ยมันต้องดีขึ้นตามลำดับครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยนะครับคนที่อายุยังน้อยอยู่จะทราบดีว่ามันแป๊บเดียวมันก็หายแต่ถ้าเกิดเป็นม้าแก่แบบแอดมินเนี่ยนะครับถ้าเจ็บแบบนี้เนี่ยก็คือยาวเลยครับ
อืม ค่ะ เจ็บไปตลอดชีวิตเลยใช่ไหมคะ
นานเลยครับอันนี้ไม่ได้หายแน่นอน
โอเคค่ะสำหรับ Sacramento Kings นะคะทีมนี้ถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มจริงนะคะแล้วก็สำหรับโค้ชค่ะลุควอตันนะคะก็ถือว่าอายุไม่เยอะมากนะคะฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงค่ะเราก็ต้องไปติดตามชมกันอีกทีนึงนะคะว่าผลงานของเขาเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะทีนี้เรามาดูผู้เล่น
ใช่ ใช่
5 ตัวแรกกันค่ะเริ่มกันที่ backcourt ค่ะ2การ์ดค่ะดีแอรอนฟ็อกกับบอกดานบอกดานโวิชทีนี้เราหันไปดูในส่วนของ frontcourt กันบ้างนะคะ2 forward ค่ะแฮร์ริสันบาร์นกับเนมานยาบีเอลิซาส่วนเซนเตอร์ค่ะเรชอนโฮมเรามาต่อที่ทีมอันดับ 10 กันค่ะ New Orleans Pelicans
สำหรับ New Orleans Pelicans นะครับมีรายงานการบาดเจ็บเนี่ย2คน คนแรกนี่คือ rookie ครับนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ครับคนนี้นะครับในช่วงทำการซ้อมกับทีมเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือขวาเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับจนสุดท้ายเนี่ยทีมก็จับเข้า
อือฮึ อือฮึ
MRI ครับตรวจสอบแบบละเอียดเลยครับทีนี้มันก็เห็นครับมีเห็นรอย crack ของกระดูกครับเป็นแบบ
ค่ะ อืม
hairline ครับเขาเรียก hairline fracture ครับเป็นรอยร้าวของกระดูกที่แบบเป็นเหมือนเส้นผมอะคือมันมองแทบไม่เห็นเลยนะฮะแต่พอเจ้าตัวพบปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำการรักษาครับต้องพักประมาณ5สัปดาห์จนลีกเนี่ยระงับการแข่งขันแต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้เอาเฝือกออกแล้วนะฮะตอนนี้คือแบบปกติแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถทำการซ้อมแบบหนักๆได้และเขาก็ได้มีการทำการซ้อมผ่านซูมนะครับร่วมกับเพื่อนร่วมทีมบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าในช่วงการแข่งขันที่
อือฮึ อือฮึ
Disney World เนี่ยพวกเราก็น่าจะได้เห็น rookie draft อันดับ 17เนี่ยทำการแข่งขันครับแม้มันอาจจะไม่ได้มากครับเพราะว่าเขาต้องมีจำนวนนาทีจำกัดครับเจ้าตัวเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันฮะทีนี้คนที่2ครับนั่นก็คือ
ค่ะ
JJ Redick ครับ
อือฮึ
ก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยเขามีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังซ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าลีกเนี่ยไม่มีการระงับการแข่งขันเนี่ยตัวของ
อือฮึ
JJ Redick เองเนี่ยเขาก็มีกำหนดการกลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยในช่วงที่ลีกทำการแข่งขันอยู่ครับดังนั้นเนี่ยอันนี้นี่ถือว่าในช่วง Disney World เนี่ยพวกเราได้เห็นเขาแน่นอนและถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับตั้งแต่ที่ JJ Redick เนี่ยเข้ามาสู่ NBA เนี่ย
อือฮึ
13 ฤดูกาลฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่14เนี่ย เขาไม่เคยพลาดเพลย์ออฟนะฮะดังนั้นเนี่ยฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่ 14 เนี่ยเขาจะพลาดหรือเปล่าอันนี้เราต้องมาติดตามกันครับ
ไม่แน่นะคะมินเอเจเจเรดดิกเนี่ยอาจจะเป็นตัวนำโชคสำหรับ
ใช่ใช่
New Orleans Pelicans ก็ได้ค่ะปีนี้ได้เข้า
ไม่แน่ครับ
Play Off เพราะเจเจเรดดิกหรือเปล่าต้องมาติดตามชมกันนะคะ
ถ้า เข้าได้จริงนี่มันเลยนะเนี่ย
สุดยอดค่ะ เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกกันค่ะสำหรับ backcourt ค่ะ 2 การ์ดนะคะลอนโซบอลกับดรูฮอลิเดย์ส่วน frontcourt ค่ะ 2 forward แบรนดอนอินแกรมกับไซออนวิลเลียมสันส่วนเซนเตอร์ค่ะเดริกเฟเวอร์หรือว่าอาจจะเป็นแจ็คสันเฮนะคะ เราไปต่อกันที่ทีมอันดับ 9 เลยค่ะ Portland Trail Blazers สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับทีม Portland Trail Blazers นะครับหลักๆมีอยู่ 4 คนครับคนแรกนี่คือ
ค่ะ
Rodney Hood ครับคนนี้มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายฉีกครับไม่สามารถกลับมาได้แน่นอนครับแม้ว่าล่าสุดเนี่ยครับเราจะเห็นเขามีการซ้อมยิงเนี่ยนะครับกลับมาจากการบาดเจ็บแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดทำการแข่งขันจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนดังนั้นเนี่ยเจอ
อืม
Rodney Hood อีกครั้งนึงเนี่ยฤดูกาลหน้าครับอีก2คนนี่นะครับก็คือยูเซิร์ฟเนอร์คิชครับคนนี้ขาหักและอีกคนหนึ่งก็คือแซคคอลลินคนนี้ไปผ่าตัดที่ไหล่หลุดเนี่ยนะครับทั้ง2คนเนี่ยถ้าเกิดลีกไม่ระงับการแข่งขันเนี่ยทั้ง2คนก็มีกำหนดการที่จะกลับมาจากการบาดเจ็บครับดังนั้นเนี่ยในช่วง
อืม อืม
Disney World เนี่ยเราได้เห็นเขาทั้ง2คนแน่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับจำนวนนาทีในการลงสนามของทั้ง2คนเนี่ยยังไงก็ไม่มากเท่ากับตอนที่เขายังไม่บาดเจ็บแต่มันก็สามารถช่วยให้โค้ชเทอร์รี่สตอตเนี่ยเขามี
อืม
option ครับมีทางเลือกที่มากขึ้นจากตอนแรกเนี่ยมีแค่คาเมโรแอนโทนีนะครับกับฮัสซานไวท์ไซด์เนี่ยหลักๆตัวใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้ก็ได้มาอีก2คนอันนี้ก็ถือมาแบ่งเบาภาระจำนวนนาทีในการลงสนามของทั้ง4คนได้สบายๆเลยครับอันนี้เรามารอดูกันว่าโค้ชเทอร์รี่สตอตเนี่ยเขาจะจับการใช้งานยังไงของ4คนนี้นะฮะและคนที่4เนี่ยนะครับนั่นก็คือเทรเวอร์อาริซาครับคนนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีปัญหาแยกทางกับภรรยาครับทั้งคู่เนี่ยครับก็ได้มีการตกลงแบ่งเวลาในการดูแลลูกชายของเขาเนี่ยซึ่งตามคำสั่งศาลเนี่ยก็เป็น1เดือนครับที่เทรเวอร์อาริซาเนี่ยจะได้อยู่กับลูกชายและช่วง1เดือนอันนี้เนี่ยนะครับมันไปตรงกับการแข่งขันที่
อืม อืม อืม
Disney World ครับดังนั้นเนี่ยเขาต้องเลือกและสุดท้ายเขาก็ขอเลือกอยู่กับลูกชายในช่วง1เดือนที่เขามีโอกาสนี่แหละครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานะครับจริงๆแล้วเขาก็อาจจะอยากไปร่วมแข่งขันกับทีมครับแต่ถ้าเกิดต้องเลือกจริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกลูกชายครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเงินที่เทรเวอร์อาริซาเนี่ยจะสูญเสียไปเนี่ยก็ประมาณ1
อืม
ถึง 1.8 ล้านเหรียญครับขึ้นอยู่กับว่าทีม Portland Trail Blazers เนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงครับ
โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะใช่ค่ะก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเทรเวอร์ลิซ่านะคะแล้วก็ต้องเข้าใจเขาจริงๆค่ะว่าเขาก็เลือกที่จะอยู่กับลูกชายของเขาก่อนนะคะแต่ในศึกดิสนีย์ที่ใกล้เข้ามาเนี่ยค่ะตูนว่าสิ่งที่เราน่าจะจับตามองอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือผลงานของเจเมียนลิลาร์ดค่ะโอ้โหมารอบนี้นี่รับรองร้อนแรงแน่นอนค่ะทีนี้เรามาดูผู้เล่น
ใช่ฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ มันแน่ครับ
5 ตัวแรกของทีมกันค่ะสำหรับ backcourt ค่ะ2การ์ดนะคะก็แน่นอนค่ะเดเมียนลิลาร์ด CJ แมคคอลลัมค่ะในส่วนของ2 forward นะคะก็จะมีนาเซียลิโดค่ะกับคาเมโลแอนโทนีนะคะหากเมโลไม่ร่วมทางการแข่งขันเนี่ยก็น่าจะเป็นมาริโอเฮอร์ซอนยากับแซคคอรินนั่นแหละค่ะส่วนเซนเตอร์นะคะแน่นอนค่ะฮาซานไวไซเราไปต่อที่ทีมอันดับ 8 กันค่ะ Memphis Grizzlies
สำหรับ Memphis Grizzlies เนี่ยนะครับมีปัญหาบาดเจ็บอยู่ 2 คนครับนั่นคือแบรนดอนคลาร์กครับ rookie draft อันดับที่ 21 คนนี้เนี่ยเป็นตัวสำรองแล้วก็มีผลงานค่อนข้างดีมากๆครับก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาขวาครับ แต่เชื่อว่าในช่วงที่ลีกแล้วครับการแข่งขันแบบนี้เนี่ยเขาก็น่าจะพร้อมกลับมาทำการแข่งขันที่ Disney World ครับคนที่2นี่คือเกรสันอาเลนครับคนนี้เนี่ยเป็นตัวสำรองเหมือนกันครับและเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่สะโพกและล่าสุดเนี่ยนะครับทีมก็ได้ประกาศแล้วครับว่าให้พักการแข่งขันของเขาไว้เลยครับให้ไปฟื้นฟูให้หายดีเลยเจอกันอีกทีเนี่ยฤดูกาลหน้าเลยครับ
สำหรับทีมนี้ค่ะใครจะเป็นอย่างไรไม่รู้นะคะแต่ตัวหลักของทีมอย่างจามอแรงเนี่ยโอ้โหฟิตซ้อมสุดๆเลยนะคะกระโดดยัดห่วงแบบรับรองค่ะฤดูกาลที่จะกลับมาเนี่ยมันแน่นอนค่ะทีนี้เรามาดูผู้เล่น5ตัวแรกของทีมนี้กันค่ะสำหรับ
จริง
backcourt นะคะ2การ์ดแน่นอนค่ะจามอแรนกับดีลอนบรูคนะคะในส่วนของ frontcourt ค่ะ2 forward เนี่ยก็คายแอนเดอร์สันนะคะหรืออาจจะเป็นจัสติสวินสโลค่ะหากลงแล้วเข้ากับทีมได้ดีค่ะและก็อีก forward ค่ะจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ค่ะส่วนเซนเตอร์โจนาสบาลันชูนัสค่ะเราไปต่อกันที่อันดับ 7 กันค่ะ Dallas Mavericks
สำหรับ Dallas Mavericks เนี่ยนะครับที่แน่ๆเนี่ยก็คือ Dwight Powell ครับคนนี้นี่มีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องทำการฟื้นฟูเนี่ยอย่างน้อยใน8เดือน ดังนั้นเนี่ยเราไม่เห็นเขาในการแข่งขันที่ Disney World แน่นอนครับต้องทำการฟื้นฟู แต่ในส่วนที่เขาจะไปร่วมกับทีมหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยเราต้องมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งและอีกคนหนึ่งเนี่ยครับก็คือจาเรนบรันสันครับคนนี้เป็นการ์ดสำรองเขามีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ครับต้องทำการผ่าตัดรักษาและล่าสุดเนี่ยนะครับโค้ชของทีมอย่างริคคาร์ไรส์เขาก็บอกเขาจะเอาจาเรนบรันสันเนี่ยร่วมทีมไปด้วยแต่จะได้ลงสนามมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวขอดูอาการอีกทีที่เหลือเนี่ยนะครับอย่างเซธเคอรีเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าหรือจะเป็นโดเรียนฟินนี่สมิธเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกรวมถึงลูกาดอนชิตเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อมือแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยนะครับเหล่านี้เนี่ยนะทั้ง3คนเนี่ยในช่วงที่ลีกระงับการแข่งขันเนี่ยก็เชื่อว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยมันพร้อมกับหายแน่นอนเจอกันอีกทีใน Disney World แน่นอนฮะ
สำหรับ Dallas Mavericks นะคะตูนว่าขอให้มีแค่ลูก้ากับปอซิงกิสเนี่ยค่ะทีมนี้ก็น่ากลัวเสมอค่ะทีนี้เรามาดูผู้เล่น5ตัวแรกของทีมกันค่ะสำหรับ
จริงครับ
backcourt ค่ะ2การ์ดนะคะแน่นอนเลยค่ะลูก้าดอนชิกนะคะแล้วก็ทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ค่ะสำหรับ frontcourt ค่ะ2 forward โดเรียนฟินนี่สมิธกับคริสแตปปอซิงกิสค่ะและในส่วนของเซนเตอร์แม็กซี่คลีเบอร์ค่ะเราไปต่อกันที่ทีมอันดับ6อย่าง Houston Rockets
สำหรับทีม Houston Rockets นะครับในช่วงฤดูกาลเนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยก็เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างครับตั้งแต่เปิดสนามเลยครับนั่นก็คือการจำกัดการลงสนามแบบ2เกมติดเนี่ยของ Russell Westbrook เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยนะครับในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเขาไปผ่าตัด2กล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าดังนั้นเนี่ยการลงสนาม2เกมติดเนี่ยทีมจึงต้องเบรกไว้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังรวมถึงเอริกกอร์ดอนครับคนนี้เนี่ยฤดูกาลผ่านไปปุ๊บเนี่ยเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่เข่าครับอันนี้ก็ต้องผ่าตัด2กล้องรักษาเหมือนกันครับรวมไปถึงคลินต์คาเปล่าครับคนนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่เท้าเนี่ยยาวเลยครับจนกระทั่งถึงการที่เทรดกลางฤดูกาลครับแล้วก็จากทีมไปพอฤดูกาลมันดำเนินต่อไปเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับจนตอนนี้เนี่ยนะฮะทีมเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหา2อย่างครับที่เขากังวลนั่นคือปัญหาสภาพร่างกายของ PJ Tucker ที่เขาต้องขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับแล้วคืนแล้วคืนเล่าเนี่ยต้องชนกับเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยร่างกายของ PJ Tucker นี่ก็ต้องกรอบแน่นอนรวมถึงการลงสนามของเจมส์ฮาร์เดนครับจำนวนนาทีเนี่ยของเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมันสูงมากๆบอลอยู่ในตัวเขาเนี่ยเขาทำงานหนักมากไม่ว่าจะเป็นส่งลุยเอาแต้มลุยเอาฟาวต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยก็ค่อนข้างกังวลครับว่าการใช้งานของทั้งสองคนเนี่ยมันจะเยอะพอเข้าเพลย์ออฟมันก็หนัก แต่พอลีกเนี่ยมันระงับการแข่งขันปุ๊บเนี่ยสองคนนี้ก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับเพราะว่าร่างกายของพวกเขาเนี่ยก็ได้ฟื้นตัวครับดังนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าพอฤดูกาลมันกลับมาปุ๊บเนี่ยทีมนี้แหละจะน่ากลัวเหมือนกันครับทีมของพวกเขาอาจจะมีพลิกล็อกก็ได้นะครับอาจจะลุยเข้าไปถึงรอบลึกๆก็เป็นได้อันนี้รอมาดูกันฮะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะในช่วงที่ลีกระงับการแข่งขันค่ะผู้เล่นของทาง Houston Rockets เนี่ยก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะมิเน่เพราะว่ากลับมารอบนี้ค่ะ
ใช่
small ball line up ของเขาเนี่ยต้องทำงานหนักอย่างแน่นอนเลยค่ะทีนี้เรามาดูผู้เล่น
เน้นๆ
5 ตัวแรกของเขากันค่ะสำหรับ backcourt ค่ะ2การ์ดก็ Russell Westbrook กับ James Harden ทีนี้มาดูในส่วนของ front court กันบ้างนะคะ2 forward ค่ะ Danuel House กับ Robert Covington ส่วน center ค่ะ PJ Tucker ถือว่าเป็นทีมที่มาใน small ball line up อย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ใช่ครับ
เราไปต่อกันที่ทีมอันดับ 5 กันค่ะ OKC Thunder
สำหรับ OKC Thunder เนี่ยต้องถือว่าเป็นข่าวดีครับ เพราะว่าทีมเนี่ยจะได้ตัวอังเดรโรเบอร์สันกลับมาจากการบาดเจ็บครับ คนนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ครับ เพราะว่าเขาบาดเจ็บตั้งแต่ปี 2018 ครับ เนื่องจากเอ็นบริเวณลูกสะบ้าเข่าซ้ายเนี่ยเขาฉีก แล้วก็ผ่าตัดรักษาครับ พอทำการฟื้นฟูเสร็จพอกลับมาปุ๊บเนี่ยพอเริ่มทำการซ้อมปุ๊บเนี่ยกระโดดไปกระโดดมาครับกระดูกบริเวณเข่าข้างเดิมเนี่ยก็ร้าวอีกครับต้องพักยาว พักฟื้นฟูยาวเลย ในอดีตเนี่ยเขาคือผู้เล่นเกมรับระดับ All Defensive Team 2 เลยนะครับแม้เกมบุกเนี่ยจะไม่ค่อยดี แต่ถ้าเกิดได้เขากลับมาแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยลงมาช่วยทีมเนี่ยช่วยเล่นเกมรับเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
OKC ในตอนนี้ถือว่าพร้อมมากครับคนอื่นไม่มีปัญหาบาดเจ็บใดๆเลยครับ
ถือว่าพร้อมจริงๆนะคะสำหรับทีมนี้ค่ะ แล้วก็เป็นทีมเซอร์ไพรส์อีกทีมหนึ่งของฝั่งตะวันตกเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกกันค่ะสำหรับทีมนี้ค่ะอาจจะมี 2 แบบนะคะ แบบแรกเนี่ยสำหรับ backcourt ค่ะ ก็อาจจะใช้คริสพอลกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เป็น 2 การ์ดนะคะ ส่วน frontcourt เนี่ยสำหรับ2 forward เนี่ยก็น่าจะเป็นเทอร์เรนซ์เฟอร์กูสันค่ะ กับดานิโลกาลินาลีส่วนเซนเตอร์ก็สตีเฟนแอดัมหรือในช่วงหลังๆ ทีมก็อาจจะใช้ชุดนี้ค่ะ ในส่วนของ backcourt ค่ะ2การ์ดเนี่ยก็เป็นคริสพอลกับลูเคนดอตจาก G League นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้รับสัญญาการันตีเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ขยับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์มาเป็น forward กับดานิโลกาลิเนลลี่นะคะ ส่วนสตีเฟนแอดัมก็เป็นเซนเตอร์ค่ะ เราไปต่อกันที่top 4 ของฝั่งตะวันตกค่ะ อันดับ 4 utah Jazz ค่ะ
ในส่วนของ Utah Jazz ครับอย่างที่บอกครับมีคนเดียวเลยครับตัวหลักของทีมนั่นคือโบยานบอกดานโนวิชครับคนนี้ตัดสินใจผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อมือขวาครับไม่สามารถทำการแข่งขันในช่วงฤดูกาลที่เหลือได้ที่เหลือเนี่ยไม่มีปัญหาบาดเจ็บครับเหลือแต่เรื่องทางใจครับนั่นคือรูดี้โกแบร์กับโดโนแวนมิเชลครับ
ค่ะ เจ็บทางใจค่ะ
ว่าทั้งสองคนเนี่ยจะยังโอเคกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับแฟนๆ jazz ค่ะก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะว่า
ครับ
2 คนนี้ค่ะโดโนวานมิเชลกับรูดี้โกแบร์เนี่ยการเล่นเข้าขากันเนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ
ใช่
ทีนี้เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกของทีมกันค่ะสำหรับ backcourt ค่ะ 2 การ์ดก็ไมค์คอนลี่นะคะกับโดโนวานมิเชลค่ะ ส่วน frontcourt ค่ะ2 forward โจอิงเกิลกับรอยส์โอนิลค่ะ ส่วนเซนเตอร์รูดี้โกแบร์ค่ะ เรามาต่อกันที่ทีมอันดับ 3 ค่ะ Denver Nuggets
ในส่วนของ Denver Nuggets นะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 คนนั่นคือพอลมิลแซปกับจามาลเมเร่ครับทั้ง 2คนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าก่อนที่ลีกจะระงับการแข่งขันแต่ก็เชื่อว่าล่าสุดเนี่ยตอนนี้ไม่มีรายงานเข้ามาเลยครับดังนั้นเนี่ยทีมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่พร้อมมากๆแต่ล่าสุดเนี่ยนะมันมีข่าวรายงานเข้ามาครับว่านิโคลาโยคิชเนี่ยเขามีการติดเชื้อไวรัสโควิด
อืม
-19 ครับและหลายคนนี่ก็ถามเข้ามาครับว่าแล้วเขาจะพร้อมกลับมาทำการแข่งขันร่วมทีมหรือเปล่าแต่หลังจากที่เราตามข่าวมาเนี่ยนะคุณพ่อของเขาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่าตัวของนิโคลาโยคิชเองเนี่ยเขาไม่มีอาการใดๆเลยครับสภาพของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคก่อนหน้านี้เนี่ยเขาติดเชื้อมาพักนึงแล้วฮะแต่ข่าวเนี่ยมันเพิ่งมาออกแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยครับมีการตรวจซ้ำอีกครั้งนึงเนี่ยแล้วมันไม่พบเชื้อเนี่ยจากบวกเนี่ยมันไม่มีเนี่ยนะฮะเขาสามารถบินกลับประเทศอเมริกาได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ทำการซ้อมร่วมกับทีมได้ต่อเนื่องครับดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะได้เห็นนิโคลาโยคิชในศึกดิสนีย์เวิลด์กับทีมแน่นอนครับ
สำหรับทีม Denver Nuggets นะคะต้องยอมรับจริงค่ะว่านิโคลาโยคิชถือว่าเป็นเสาหลักของทีมเลยนะคะโอ้โหถ้าขาดไปเนี่ยแย่เลยจริงๆค่ะ
โอ้โหตัวหลักเลย แย่ครับจบแน่นอน
และกลับมารอบนี้ค่ะมาพร้อมกับร่างใหม่อย่างเพรียวเลยค่ะมิเน่หลายๆคนก็คิดว่าผอมเพราะว่าติดเชื้อโควิด -19 แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเป็นเพราะว่าเขา
ไม่ใช่
work out ค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับศึกดิสนีย์ที่จะถึงนี้ค่ะทีนี้เรามาดูผู้เล่น
จริงครับ
5 ตัวแรกกันบ้างค่ะในส่วนของ backcourt นะคะ2การ์ดค่ะจามาลเมเร่กับแกรี่แฮร์ริสค่ะในส่วนของ frontcourt ค่ะ2 forward วิลบาร์ตันกับพอลมิลแซปค่ะและในส่วนของเซนเตอร์นะคะแน่นอนค่ะก็ต้องเป็นนิโคลาโยคิชนะคะพวกเราก็เชื่อค่ะว่าอย่างไรเขาก็คงกลับมาทันแน่นอนค่ะเราไปต่อกันที่ทีมอันดับ 2 ค่ะ LA Clippers
สำหรับ LA Clippers ในตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการพักการลงแข่งขันแบบ2เกมติดของคาวายเลเนอร์ดนะครับหรือจะเป็นการพักฟื้นก่อนที่พอจอร์จจะกลับมาจากการบาดเจ็บที่เขาไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ไหล่เนี่ยนะครับแต่อันนี้เนี่ยนะครับเรามารอดูกันว่าในช่วง8 เกมใน
ค่ะ อืม
Disney World เนี่ยจะมีการแข่งขันแบบ2เกมติดไหมแล้วทีมจะทำยังไงถ้าเกิดมีการแข่งขันแบบ2เกมติดเขาจะให้คาวายนั่งอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะลงแบบ2เกมติดได้อันนี้เรารอดูกันครับและอีกส่วนที่น่าสนใจครับในวันที่เราทำวิดีโอเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีข่าวของลูวิลเลียมครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่า
อือ
50-50 ในการที่จะไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเขายังตัดสินใจไม่ได้แต่ในวันที่เราทำวิดีโอเนี่ยมันก็พ้นวันที่
อือ
24 ที่เป็น deadline แล้วนะแต่ก็ยังไม่มีข่าวดังนั้นก็เชื่อว่าลูวิลเลียมเนี่ยน่าจะเข้าร่วมใน Disney World แน่นอนครับ แฟนๆ lakers ก็ทำใจไว้ด้วยนะครับ
ไม่ค่อยอยากให้ไปเลยค่ะ <laughs> สำหรับทีม LA Clippers นะคะก็เชื่อว่าถ้าเกิดขาดลูวิลเลียมไปจริงๆเนี่ยแย่แน่ๆเลยค่ะ
แย่เลยครับ
ไม่ค่อยอยากให้ไปเลยค่ะ
ดันแน่ครับแบบนี้
<laughs> ทีนี้เรามาดูผู้เล่น 5 ตัวแรกของ LA Clippers กันค่ะสำหรับ Backcourt นะคะ2การ์ดก็ Patrick Beverley แล้วก็ Paul George ค่ะสำหรับ Frontcourt ค่ะ2 Forward ค่ะก็แน่นอนค่ะ Kawhi Leonard ค่ะกับ Marcus Morris ค่ะส่วน Center Ivica Zubac ค่ะปิดท้ายกันที่ทีมอันดับ 1 ของฝั่งตะวันตกค่ะนั่นก็คือ LA Lakers
สำหรับ LA Lakers นะครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องถือว่าทีมของพวกเขาเนี่ยบริหารจัดการการบาดเจ็บการลงเวลาสนามต่างๆเนี่ยของเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสเนี่ยค่อนข้างดีมากๆทั้ง2คนเนี่ยแม้จะเจอปัญหาบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิสเนี่ยนะครับทีนี้พอลีกเนี่ยระงับการแข่งขันแบบนี้ครับไออาการบาดเจ็บหรือว่าจำนวนนาทีในการลงสนามมากๆของทีมเนี่ยนะครับร่างกายต่างๆเนี่ยของทุกคนในทีมเนี่ยมันก็ค่อนข้างฟื้นตัวกันหมดแต่มันจะมีปัญหาอยู่ที่เอเวอรี่แบรดลีย์ครับคนนี้เนี่ยล่าสุดก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาขอเลือกอยู่กับลูกชายครับลูกชายคนโตของเขาเนี่ยอายุ 6 ขวบ
อืม ค่ะ อือ
คนนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีปัญหาในการแบบเรื่องระบบปัญหาหายใจเนี่ยครับการหายใจก่อนหน้านี้เขาติดเชื้อ แล้วกว่าจะหายเนี่ยมันก็ค่อนข้างช้า ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาตัดสินใจไปร่วมทำการแข่งขันเนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขากลับมาแล้วลูกชายเขาไม่มีการติดเชื้ออะไรเงี้ยเขาก็เลยขอเลือกอยู่กับลูกชายครับไม่ทำการแข่งขัน แล้วก็รวมไปถึงร่วมรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องผิวสีครับเรื่องต่อต้านคนผิวสีเรื่องความรุนแรงในสังคมเนี่ยแหละครับอันนี้คือ Avery Bradley เนี่ยเขาตัดสินใจแล้ว แต่วันที่เราทำวิดีโอนี่นะครับยังไม่มีรายงานข่าวของ
ค่ะ
Dwight Howard ดังนั้นนี่ก็เชื่อว่า Dwight Howard เนี่ยก็น่าจะร่วมกับทีมเพราะว่ามันเลยเส้นตายที่จะต้องรายงานกับทีมแล้วว่าจะเข้าร่วมไม่เข้าร่วมเนี่ยอันนี้เรามารอดูกันอีกครั้งหนึ่งรวมถึงผู้เล่น free agent ด้วยครับที่มีข่าวครับว่าเมื่อ Avery Bradley เนี่ยไม่ทำการแข่งขันปุ๊บเนี่ยก็น่าจะเป็น
อืม
JR Smith เนี่ยแหละครับอันนี้เรามารอดูกันว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าว่าเขาจะเอา
ค่ะ
JR Smith หรือจะเป็นคนอื่น อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อ แต่ในส่วนของเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างพร้อมมากๆฮะ
ถึงแม้ว่าสถิตินะคะจะเป็นรองทีม Milwaukee Bucks ค่ะแต่สื่อแล้วก็แฟนๆหลายๆคนค่ะก็เชื่อว่าปีนี้แชมป์เป็นของ LA Lakers แน่นอนค่ะ
ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้โหวตนะ
แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าน่าเสียดายมากค่ะว่า Avery Bradley เนี่ยไม่สามารถลงแข่งขันในฤดูกาลที่เหลืออยู่ได้นะคะทีนี้เรามาดูผู้เล่น
ครับ
5 ตัวแรกกันค่ะในส่วนของ backcourt ค่ะสำหรับ2การ์ดนะคะในเมื่อไม่มี Avery Bradley ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็น KCP แล้วก็ Danny Green นะคะในส่วนของ Front Court ค่ะแน่นอนนะคะก็ต้องเป็น LeBron James ค่ะแต่ LeBron เนี่ยก็ทำหน้าที่ถือบอลเป็น point forward ของทีมอยู่ด้วยนะคะและก็อีกคนนึงค่ะแน่นอนค่ะก็ต้องเป็นคู่หูของเขาค่ะแอนโทนีเดวิสนะคะส่วนเซนเตอร์ก็จาเวลแม็กกีค่ะและเหล่านี้ค่ะก็คือรายงานอย่างละเอียดเลยนะคะสำหรับผู้เล่นในแต่ละทีมค่ะว่ามีคนไหนเนี่ยบาดเจ็บบ้างนะคะแล้วก็ผู้เล่น 5 ตัวแรกค่ะที่เราคาดว่าน่าจะลงแข่งขันในศึก Disney World นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะข้อมูลทุกอย่างก็เป็นข้อมูลล่าสุดณวันที่พวกเราทำวิดีโอนะคะถ้ามีอัปเดตอย่างไรค่ะพวกเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะฤดูกาลใกล้จะกลับมาแล้วนะคะพร้อมไหมคะทุกคนสำหรับฝั่งตะวันตกค่ะเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นคู่ชิงสายคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนกดไลค์
ครับ ครับ กด sub
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้ด้วยนะคะนึกถึง NBA นึกถึง NBA Mania ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ